วัวลานในปัจจุบันนี่มี มีเมื่อก่อนนี่มีกี่รุ่นทุกวันนี้มีกี่รุ่น
เมื่อก่อนนี้จะมีเขาเรียกว่าเป็นประเภทกอประเภทขอประเภทขอประเภทงอ
เมื่อก่อน
ครับวัวประเภทกอกับวัวใหญ่เลยครับ
วัวใหญ่อ่ะ
วัวประเภทขอก็จะรองลงมา
ลองลงมา
ประเภทขอนี่ก็คือ รองจากขอลงมาอีกงอจะก็เป็นน่าจะเป็นเล็กสุด
อืม
นะครับ ประเภทกอประเภทขอประเภทงอแต่เดี๋ยวนี้ก็เป็นวัว
เป็นไงทุกวันเนี้ย
รุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่เลย
ครับ แล้วก็เป็นวัว วัวกลาง
วัวกลาง
วัวเล็ก
วัวเล็ก
แล้วก็วัวจิ้วเลยครับ
วัวจิ๋ว
ครับ
อ๋อก็คือคล้ายๆกันเพียงแต่เปลี่ยนชื่อนั่นเอง
ครับครับ
อ๋ออืมอืม
เพราะว่าวัวใหญ่ก็ รุ่นใหญ่
อืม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 
ครับที่ วัว กลางลงมาก็จะรองจากวัวใหญ่ก็เป็นวัวรุ่นรุ่นเต็มนุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
วัวเล็กก็เป็นวัว สามปีสองปีอะไรเงี้ยครับ
อืมมันทำอืม
ดูจากไซส์วัวด้วยอะไรเดี๋ยวนี้ครับแล้วก็วัวจิ้วนี่ก็วัวเล็กๆกันเลยครับ
อืมอืม อืมหนึ่งขวบสองขวบอะ
วัว ควบอะไร
ขวบครึ่งไม่ถึงไม่เกินสองขวบอะ
ครับ ไม่เกินควบอะไรก็มาเล่นกันแล้วครับ
อ๋อเหรอ
ครับวัวจิ้วๆครับ
อืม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 
เดี๋ยวนี้ครับก็
แล้วเรา ส่วนใหญ่เขานิยมรุ่นไหน ทุกทุกวันเนี้ย
ก็ ว่านิยมรุ่นไหนมันก็นิยมทุกรุ่นแล้วครับเพราะว่าตอนนี้ครับอยู่ที่ฝ่ายจัดจะจัดรุ่นไหน อย่างผม เล่นวัวเล็ก
อืม
พอผมเชิญทีมงานนอกมาหรือทีมงานอื่นมาก็หาวัวเล็กมาเล่น
อืม
อย่างคนนี้ก็ทีมงานนี้ก็เล่นวัวใหญ่ก็จัดวัวใหญ่
อืม อ
ครับแต่ละทีมงานจะเล่นไม่เหมือนกัน
ืม อ๋อ
ครับวัวกลางวัวเล็กอย่างเงี้ยครับ
แล้วแล้วผู้จัด ผู้จัดอย่างผู้จัดสนามเนี่ยเขากำหนด อ่าทางสนามเนี่ยอย่างสมมติสมมติว่าครูแอนเป็นคนจัดเนี่ย
ครับ
ครูแอนจะกำหนดว่าจะมีทั้งสี่รุ่นเลยไหมหรือว่า เอาเล่นแค่รุ่นใหญ่พอหรือเล่นแค่รุ่นเล็กรุ่นจิ๋วสองรุ่นพอหรือยังไงหรือแล้วแล้วแต่คนจัดหรือยังไง
คือ แล้วแต่คนจัดครับ
เลอ
จะจัดสมมุติว่า คนนี้ทีมงานนี้มีวัวเล็ก
อืม
เราก็ หาอีกทีมงานหนึ่งมาตรงกันเล่นก็เป็นวัวเล็กทีมงานนี้มีวัวจิ้วเราก็หาอีกทีมงานหนึ่งมาให้ตรงกันเพื่อเป็นวัวจิ้วประกบอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
เพราะว่าไม่ให้เกิดการได้เปรียบเสียเปรียบกัน
อืมอืมอืม
คือวัวรุ่นเดียวกันเล่นกันได้ครับ
อืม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 
ในในหนึ่งล้านหรือจัดหนึ่งครั้งจะจัดทุกรุ่น ที่มีก็ได้
แล้วแต่
แล้วแต่
อ๋อแล้วแต่คนคนคนจัดจะหามาได้ไหม
ใช่ครับ
อ๋ออย่างนั้นใช่ไหม
ครับครับ
อ๋อ
ยังไป หาทีมงานที่เขาเล่นวัวเล็ก เราก็หาคู่แข่งที่ว่าเล็ก
อืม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 
มาตรงกันอย่างเงี้ยครับ ครับ ถ้าวัวใหญ่เราก็เล่นกับวัวใหญ่กันไปอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม ต่อไปก็เมื่อกี้ก็พูดถึงเรื่อง วัวลานมีกี่รุ่นเนาะรายการแข่งขันกีฬาวัวลาน ลักษณะ การแข่งขันเป็นยังไง การแข่งขันลักษณะการแข่งขันการ การจัดการแข่งขันนี่เป็นยังไงพอจะเข้าใจไหม
การจัดการแข่งขันคือใน
หมายถึงว่าอย่างอย่างคนอย่างคนเราวิ่งก็คือคนละลู่ใช่ไหม
ครับ
อ่ายกอย่างคนวิ่งก็คนละลู่อย่างบอลก็ ฝั่งละสิบเอ็ดแต่กีฬาโบราณนี่เขาจัดวางยังไงยังไงอะไรเงี้ยเขาจะว่าเข้าใจเนาะ
ครับ ครับ ก็คือตอนแรกต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนครับหนึ่งทีมงานจะเตรียมมาเก้าบัว
อืม
ครับเก้าบัว เก้าบัวเนี่ยหนึ่งทีมงานประกอบด้วยวัวคานเนี่ยแปดตัว
อืมวัวคานแปดตัว
ครับแล้วก็วัวนอกหนึ่งตัว
อืม ครับครับ
สำหรับผูกนอก
อืม
ทุกทีมงานจะต้องเตรียมเตรียมกันมาเก้าตัว
อืมอืม
นะครับแล้วพอมาถึงลานปุ๊บเนี่ยครับ เริ่มการแข่งขันเนี่ยจากการแข่งขันหนึ่งนะครับ สิบวัวในเขาจะเตรียมไว้เลยสิบวัวในทั้งในสนาม
อืม สิบไอ้สิบโปรในนี่ใครคนเตรียม
ทั้งผู้จัดหลานครับ
ผู้จัดใช่ไหม
ครับ สิบวัวในนี่ทั้งผู้จัดหลานนี่เตรียม แล้วสมมติจับเบอร์กันเรียบร้อยแล้วใครได้เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามก็เล่นตามเบอร์
อื
พอเล่นตามเบอร์เสร็จสมมติว่า
ม
ได้เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งก็
ครับครับ
เล่นกับเบอร์หนึ่ง
อืม
เขาเรียกว่าท้องที่
อืม
ท้องที่นี่คือจะเป็นฝ่ายตั้งขานก่อน
อืมอืมอืม
ครับและอีกฝ่ายหนึ่งจะเป็นพวงซ่อง
อืม
พวงซ่องนี่ก็จะเป็น ฝ่ายผูกนอกก่อน
อืมอืม
นะครับ จะแบ่งเป็น สองทีมงานคือท้องที่กับพวงซ่อง
อืม
ในท้องที่ก็จะมีข้างหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าสิบเปิด
อืม
ครับและพวงซ่องก็ไม่ต่ำกว่าสิบเปิดจะประกบคู่เล่น ครับจะเล่นเป็นคู่
อืม อืม
นะครับ พอเตรียมวัวในสิบตัวเสร็จแล้ว ให้เบอร์หนึ่งได้เล่นเบอร์หนึ่งสมมติว่าออกทีมงาน กกก็จะจับมาแปดหัว
อืม อืม
หนึ่งตรงกับหนึ่งเบอร์หนึ่งนะครับ
อืม
ทีมงาน คานปลายท้องที่จับมาแปดหัว
อืม
ตั้งแต่บาหลอง
ครับครับ
บาหลองนี่คือตัว ตัวที่สิบแปด
อืม
นับจากหนึ่งคนแก้ไปยันตัวที่สิบแปดนะครับ
อืม
บาหลอง บาซาบาสาม
อืม
ก็ต่อจากหัวรอง
อืม
จะเรียกเป็นบาสี่บาห้าบาหกบาเจ็ดบาแปด
อืม
นะครับเตรียมไปแปดหัว แล้วก็ตั้งผูกให้เรียบร้อยโดยใส่ผวน
ครับครับครับ
ใส่ผวนผูกจนครบสิบแปดหัว
อืม
สิบแปดหัวนี่คือคันใน
ข้างใน
คันในสิบแปดหัว
อืม
นะครับรวมกับคานปลายเรียบร้อยเลย
อืม
คานในเนี่ยสิบ หัวในแล้วก็แปดตัวปลายรวมเป็นสิบแปด
อืม
แล้วเวลาผูกกันจริงต้องมีวัวนอกอีกหนึ่งตัวเป็นตัวที่สิบเก้า
อืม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 
ครับใช้สิบเก้าหัว นะครับในการแข่งขันหนึ่งชุด
อืม ก็คือเวลาผูกลักษณะกีฬาวัวลานก็คือ จะมีเสาเกียรติ
ครับ
เสาเกียรติแล้วก็วัวที่จะแข่งขันก็จะมีเชือก
ใช่ครับ
แล้วก็วัวก็ร้อยร้อยไปตามเชือก
เขาเรียกเนื่อง
เรียกยังไง
เรียกเรียกเนื่องที่ผูกกับเสาเกียรติ
เสาเกียรติเนื่องใช่ไหมตัวนั้นก็เรียกเนื่องใช่ไหม
ครับ เรียกเนื่องจะจะอืยู่แค่สิบตัว
อ ม อืมสิบตัว
สิบตัวไหน
อืม
แล้วก็ใส่ผวนผูกที่กับเนื่องไปสิบตัวแล้วก็เอาผวน
อืม
ใส่ แปดตัวปลาย
อืม
แล้วก็ผูกต่อๆกันไป
อื
ครับตามระยะที่ฝึกซ้อมของแต่ละทีมงานซ้อมมา
ม เชือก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 ที่ผูกกับยานเขาเรียกอะไรเนื่องจะบอกเมื่อกี้เนื่องใช่ไหม
เนื่องครับ
อ๋อยาวๆเขาเรียกเนื่อง
เนื่อง
แล้วเอาพวนมาผูกกับเนื่อง
ครับ สิบวัวใน
อ๋อ อืมอืมอืม
นะครับแต่ว่าแปดตัวปลายก็จะใส่ผวนอย่างเดียวไม่มีเนื่อง
อืม
ครับก็จะผูกตามระยะที่เขาฝึกซ้อมกันมาแต่ละทีมงาน
เอ๊ะ โทษทีเมื่อกี้บอกว่าแปดตัวปลายไม่ต้องมีเนื่อง
ใช่ครับเพราะเนื่อง
ทำไม
เนื่องจะผูก
ถึงถึงแค่สิบตัว
ครับ สิบตัว
แล้วตัวที่ตัววัว วัวคาน
ตัวที่
คานนอกอะคานนอก
คันนอกตัวที่สิบเอ็ดสิบสอง
สิบเอ็ดเออ
ก็ไล่ใช้ผวนเขาเรียกผวนครับ
ใช่พวนเหรออ๋อ
เขาเรียกผวนที่ไว้สำหรับของขอวัวแล้วก็ผูกร้อยต่อๆกันไป
อ๋อร้อยต่อใช่ไหม
ครับร้อย
อ๋อผมคิดว่ามีเชือกเชือกแล้วก็มาเหมือนเหมือนเพื่อเนื่องถึงสิบแปดเลยไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
อ๋อถึงแค่สิบเชือกเนื่องอ่ะ
สิบตัวไหนครับ
อ๋อเลอ
ครับ
อ๋อหมายผมผมท่านผู้ชมผมก็ พูดตรงผมก็ไปก็ ศึกษาแต่ก็ไม่ได้ เราไม่ได้ไปดูละเอียดขนาดนั้นนะผมไม่ได้ดูละเอียดขนาดนั้นก็ต้องก็ถือว่า
ครับ
ก็รู้พร้อมกันกับท่านผู้ชมที่ชมนะตอนเนี้ยอ๋อก็คือเนื่องนี่สิบตัว
ครับ
แต่ตั้งแต่วัวเตียตัวที่สิบเอ็ดนะที่สิบเอ็ดก็
จนจนไปยันตัวนอกสุดั
ตั้งแต่ต วที่สิบเอ็ดนี่ก็ต่อเนาะตัวสิบเอ็ดเดี๋ยวก็ต่อ
ครับ ครับหัวต่อครับ
ก็ต่อจนถึงสิบตัวที่สิบเก้าเนี่ย
ตัวนอกสุด
ก็เลยผูกต่อกันไป
ครับ
ผูกพวนต่อกันไปเอง
ครับ
อ๋อ
ที่ผูกเตรียมไว้เนี่ยสิบแปดตัว
อืมอืมอืม
แล้วก็หัวนอกเนี่ยหนึ่งตัวก็จะจะมาผูกเนี่ยต้อง คนที่ชำนาญในการผูกนอกด้วย
เหรอ
ครับถ้าไม่ชำนาญนี่ก็จะผูกไม่ติดอย่างเงี้ยครับก็จะ
อืม
ก็จะแพ้
ที่
นะครับ
ที่ว่าผูกไม่ติดมันเกิดปัญหาอะไรบ้างที่ว่าถ้าคนผูกผูกไม่เป็นเนี่ยเวลาวัวแข่งขันมันเกิดปัญหาอะไรบ้างที่เป็นที่เขาชอบพูดกันนะ
ที่ที่ว่าผูกไม่ติดใช่ไหมครับ
เออที่ว่ามันเกิดปัญหาแล้วทำให้วัววัวนอกแพ้
คือผูก
ที่คนผูกไม่เป็นนะ
ผูกไม่ติด หนึ่ง ต้องต้องต้องชำนาญในการผูกอย่างที่ผมว่าไปนะครับ
อืม อืม
สอง ต้องหัวเนี่ยต้องต้องนิ่ง
อืม
นะครับบานอกบาหลอง หน้าแค่กันไม่เดินถ้าไหวปุ๊บเดินเนี่ยมันก็จะทำให้ผูกยาก
อืม อืม
ครับต้องคนมี ฝีมือแล้วก็มีชำนาญมีความชำนาญในด้านนี้ถึงจะผูกได้
อืมอ๋ออืมอืมอืม
ครับ อย่างคนทั่วไปที่ว่านั่นก็ค่อนข้างจะผูกยาก
ผูกแล้วเกิดปัญหา
ครับผูกทำให้ซับไม่ติดเรียกผูกไม่ติดนี่แหละครับ
อืม อืมอืมอืม
ครับ
ถ้าพูดว่าถ้าเราผูกไม่ติด กรณีที่เราแข่งขันวิ่งวิ่งวิ่งไปแล้วแล้ว มันมันทำให้เกิดปัญหาอะไรบ้าง
ก็ทำให้ขาน เสียกำลังนะครับ หัวคานเนี่ยเสียกำลัง
เหรอ
ครับ
มันเป็นลักษณะเป็นไงทำให้รู้กันวัวนอกวิ่งยังไงดิ
คือพอผูกไม่ติดปุ๊บเนี่ย วัวนอกยังไม่ได้ใช้กำลังคือวิ่งเต็มที่ไง บาคานก็หวีกันไปแล้วหวีกันเองแล้วครับ วัวคานนี่วิ่งกันแล้วก็ผูกติดกันไว้แล้วครับ
อืม
พอเขาหลวงปุ๊บก็ต้องปล่อยแล้วครับ
อืม
ก็ต้องชิงไหวชิงพริบในการปล่อยช้าปล่อยเร็วครับ
อืม
เพราะว่าต้องปล่อยก็ต่างคนก็ไม่อยากให้เสียเปรียบกันเลยครับการแข่งขัน
อืม
นี่ครับ ถ้าว่าผูกไม่ติดปุ๊บตัวรองก็จะเป็นตัวนอกสุดแล้วตอนนี้
อ๋อมันกลายเป็นว่าวัวนอกวิ่งสบายอ่ะมันมันไม่ไม่ติดไม่คำว่าไม่ติดหมายถึงมันหลุดใช่ไหม
ครับ หลุดครับ
อ๋อมันหลุดมันหลุดจากมันหลุดจาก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 ไอ้พวนที่เราผูกต่อกันเนี่ย
ไม่ได้ ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อคือวัวนอกมันหลุดออกไปแล้วเพื่อไงมันก็
นะครับ
ถ้า
มันก็วิ่งตามปกติครับ
วิ่งเฉพาะของเขาเองสิบแปดตัว
ครับ
ก็วัวนอกไม่อยู่ในเกมแล้วตัวเนี้ย
ครับไม่ได้อยู่ในเกณฑ์การแข่งขันแล้ว
อ๋อถ้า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 อย่างเงี้ยเราก็ กรรมกรรมการต้องรีบเป่าเลยไหมถ้ามันหลุดปั๊บนี่รีบเป่าเลยไหม
ก็ ก็คือ ก็ผูกไม่ติดเนี่ยก็เขาก็มีสิทธิ์ผูกมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วนี่วัวคานก็ต้องผ่างคานแล้ว
อืม
คือหยุดหยุดวัวตัวเองให้ได้เร็วที่สุดครับ
อืม อืมเพื่อไม่ให้เสียกำลัง
เพื่อไม่ให้ให้เสียกำลังใช่ครับ
อื
เพื่อไม่ให้เสียกำลังไปมาก
ม คือถ้าวัวนอกผูกไม่ติดอย่างที่บอกเมื่อกี้
ครับ
ก็คือกรรมการจะคือเขารู้กันนะพูดง่าย
ครับ
ทีมงานของวัวรองจะต้องรีบหยุดลุหยุดวัวเร็วที่สุดอ่ะ
ใช่ครับทีมงาน
เอ่อเพื่อเพื่อให้เขาวิ่งเหนื่อยอ่ะพูดง่าย
เหนื่อยน้อยที่สุดครับเพื่อจะต้อง
อ๋อ
ทำการแข่งขันต่ออีกครั้งหนึ่ง
อืมนี่คือปัญปัญหาที่ว่าถ้าผูกไม่ติดมันจะเป็นอย่างนี้
ครับ
อ๋อ
ถ้าผมไม่ติดจะเป็นลักษณะนี้ครับ
อืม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  ก็คือ อย่างนี้นะครับท่านผู้ชมอย่างที่บอกเมื่อกี้อย่างที่ครูแอนพูดก็คือ ลักษณะการผูกก็คือสิบแปดเนาะ
ครับ
ตั้งแต่วัวชุดแรกสิบตัวเขาเรียกวัวคนเกียรติเนาะวัวคนเกียรติตั้งแต่วัวข้อต่อไปถึงตัวที่สิบแปดเนี่ยเขาเรียกวัว
คนเกียรติครับ
วัวคานนอก
ครับวัวคาน
อ่าเขาเรียกคานคานนอกเนาะ
ครับวัวคานคานปลายครับ
คานนอก คานปลายใช่ไหมเรียกคานปลายคานคานคานในกับคานปลายถ้าเรียก
ครับ นะ ครับ
ถ้าเรียกภาษาวัวลานจริงๆเขาเรียกอะไรสิบตัวแรกกับสิบตัวหลังเนี่ย
ก็คือสิบวัวในแล้วก็คานปลายแปดวัวรวมกันจะเป็นสิบแปดวัว
สิบวัวใน อื ม
สำหรับการแข่งขันวัวคาน
อืม
วัวนอกกันหนึ่งตัว
อืมต่อต่อหนึ่งเปิดอะพูดง่าย
ต่อหนึ่งเปิดหนึ่งครั้งที่แข่งทำการแข่งขันกัน
อืมอืมอืม อืมอืมอืมโอเคโอเคอ่าก็น่าจะพอเข้าใจนะท่านผู้ชมลักษณะที่การแข่งขันของวัวลานก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะ ผมจะอินเสิร์ตภาพให้ให้ให้ชมเห็นจะได้เห็นภาพเนาะภาพเป็นยังไงนะครับ ครับตรงนี้เมื่อกี้ก็พูดถึงนะครับพูดถึงว่าลักษณะการผูกวัวลาน ผูกอ่าการแข่งขันเป็นยังไงวัวอ่าโคนเกียรติแล้วโคนปลายเป็นยังไง แล้วก็ต่อไปก็จะให้พูดถึงตำแหน่ง
ครับ
ตำแหน่งวัวลานในแต่ละตำแหน่งสิบแปด สิบเก้าตัวเนี่ยเขาเรียกยังไงเรียกชื่อตำแหน่งแต่ละตำแหน่ง
ตำแหน่ง
อืม
ตัวที่สิบเก้าคือตัวนอกสุดก็คือบานนอก
วัวเขาเรียกเขาเรียกวัวนอก
ครับวัวนอก
บ่านอกมันมันมีคำกี่คนมีคำกี่คำวัวนอก
วัวนอกบานนอก
บ่านอกก็ได้
ครับ
มีคำอื่นไหม
ก็น่าจะมีแค่นี้ครับวัวนอกบานอก
กับบานอกเหมือนนี่อันเดียวกัน
ครับ
อ่าแล้วแต่ใครจะเรียก
ครับ
ถูกหมดไม่มีผิด
ไม่มีผิดครับ
อ่าโอเค
วัวนอกบานอก
อ่าอ่า อ่า
ได้หมด
อ่า ไล่ตัวต่อมา
ทีนี้ ตัวที่สองก็คือบาหลอง
บาลอง
วัวรอง
สองอย่างเหมือนกัน
ครับ
วัวรองบาลองเรียกได้สองอย่างเหมือนกัน
ครับ ได้สองอย่างเหมือนกัน
เหมือนกันตำแหน่งเดียวกันอ่า
แล้วก็ บาสาม
บาสาม
ต่อจากบาหลอง
บาจากบาลองอ่านี่เรียกเรียกได้
ครับบาสาม
อย่างเดียวอย่าง
บาสามวัวสาม
ได้หมด
ได้หมดแต่เดือนแต่ในในใน
อืม
ในที่ชินที่สุดก็จะเรียกบา
บาบาบาสาม
ครับบาสามบาสี่บาห้าบาหกบาเจ็ดบาแปด
อืมอ่า อ่าไล่มาเลย บาแปด
ครับ บาแปดก็คือหัวต่อแหละครับ
บาบาแปดนี่ อีกชื่อหนึ่งก็คือ
หัวหัวต่อครับ
หัวต่อ
ครับตัวต่อคือคือต่อจากสิบสิบวัวใน
อ๋อที่ว่าเขาเรียกที่ว่า อ่าเขาเรียกตัวต่อหัวต่อ
เพราะ เพราะ พอสิบวัวในทีมงานท้องที่หรือคานที่เขาแข่งกันไปแล้วเนี่ยใส่ปุ๊บเนี่ยครับสิบวัว
อืม
ตัวที่แปด
อืม
เข้าก่อน
อืม
นะครับ
ก็คือเป็นขอต่อแล้วหัวที่แปดเข้าแล้ว
ครับ
จากสิบแล้วโดดเลยไปแปดเลยเป็นเราเป็นนับใหม่อะเพื่อไงเริ่มต้นใหม่เขาเรียกวัวขานไปที่พูดเมื่อกี้นะท่านผู้ชม
ครับ ครับเริ่มต้นใหม่ ครับ ครับเป็นบาบาแปด
มาแปดเลยก็ไล่ไปเลย
บาเจ็ดบาหกบาห้าบาสี่บาสามบาหลอง
ห่าง บาลองแล้วก็
ไม่เรียกบาสอง
ไม่เรียกไม่เรียกบาสองนะเป็นเรียกบาลอง
ครับเรียกบาหลอง นะครับ
อ่าแล้วแล้วก็เป็นบานอกอืม
แล้วก็บานอกบัวนอกครับ
โอเคตำแหน่งก็ประมาณนี้เนาะส่วนคนคนเกียรติเขาก็ไอ้สิบตัวเขาเรียกวัวเกียรติทั้งหมด
วัว สิบวัวใน
สิบวัวใน
ครับสิบวัวใน
อืมแล้วมีมีชื่ออื่นไหม
สิบวัวในก็วัว ก็ไม่มีชื่ออื่นนะครับก็เรียกสิบวัวใน
ที่เขาเรียก สิบวัวในแล้ววัวโคนเกียรติอะเขาที่ที่
ครับ วัวคนเกียรติกับวัวเดินเกียรติครับ
วัวเดินเกียรติ
ครับ
วัว วัวโคนเกียรติวัวเดินเกียรตินี่มีกี่ตัว
ก็มีตัวเดียวครับตัวนี้ก็สำคัญครับ
ตัวไหนตัวไหน
ตัวไหนสุดที่อยู่ชิดขนเกียรติเลย
อ๋อมีตัวเดียวเขาเรียกวัวโคนเกียรติ
ครับ
อ๋อ
ถ้าว่าวัวไม่เคยหรือว่าไม่เป็นเลยแต่ใส่เนี่ยมันก็จะดิ้นเพราะว่าแล้วมัน วัวต้องเป็นด้วยครับ
อื
สำคัญตรงนี้แหละครับ
มอ๋อ
วัวเดินเกียรติเนี่ยครับ
มันเป็นเออเป็นไงลองอธิบายนิดหนึ่งว่าเออวัวเดินเกียรติเนี่ย
เพราะว่า วัวเดินเกียรตินั่นนะครับ
อืม
มันใช้ เดินบางตัวเนี่ย ไม่เคยเดินเนี่ยมันก็จะบิดไปบิดมาทำให้เกียรติผัน พอเกียรติผันนี่จะทำให้การแข่งขันเนี่ยบาขานเนี่ยมีผลกระทบ
อืม อืม
ครับ
คือคืออยากให้คุยกันอธิบายหนึ่งว่าไอ้เชือกเขาเรียกอะไรนะเมื่อกี้ที่เรียกอะไรนะ
เนื่องนะครับ
เออเนื่องเนื่องเนี่ยเนื่องการผูกกับโคนเกียรติเนี่ยเขาผูกยังไง
คือ จะมีเสาเกียรติปุ๊บจะมีล้อยางรถมอไซค์
อ๋อมอไซค์อ่ะ
ครับใช้ ไม่ทำว่าสองเส้นกันกันกันขาดเพราะใช้แรงเวี่ยงเยอะ
อื
นะครับ
ม
สองเส้นผูกเนื่องก็เข้าด้วยตะกรุดเบ็ดหรืออะไรก็ผูกให้อยู่นะครับ
อ๋อ ก็คือปลอกปลอกที่ให้อยู่กับคนเกียรตินี่คือเป็นไอ อ่าล้อยางมอไซค์
ล้อยาง ครับ
ไอ คือยางนอกมอไซค์อ่ะพูดง่ายๆยางนอกมอไซค์
ใช่ครับใช่ยางนอกมอไซค์
อ๋อ
ไปใส่ไว้ใน
อืม
เสาเกียรติ
อื
นะครับมันก็จะเป็นการหมุนไปได้
มอืมอืม เวลาเดินมันก็จะมันก็จะฟรีได้
ครับฟรีได้นะครับ
มันก็จะฟรี อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าถ้า ถ้าวัวโคนเกียรติเดินไม่ดีทำให้ไอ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 ้เขาเรียกอะไรนะที่ว่าพันเมื่อกี้นะ
เขาเรียกว่าคนเกียรติ
คนเกียรติพัน
วัวในเนี่ยแหละครับ
อ่าก็คือวัววัวคนเกียรติทำให้พันแล้วทำมันก็ทำให้เกิดปัญหาในการแข่งขันได้
ใช่ครับมีผลกระทบ
อ๋อ
ถ้าว่าวัวสิบวัวในเนี่ยรับประกันแค่สิบห้ารอบ ในกฎกติกาที่ประชุมกันไว้นะที่ประชุมนะ
รับประกันสิบห้ารอบหมายถึงยังไง
ครับ รับประกันสิบห้ารอบคือภายในสิบห้ารอบตั้งแต่รอบที่รอบแรกรอบที่หนึ่งจนถึงรอบที่สิบห้า
สิบห้าอ่า
ถ้าว่า วัวสิบวัวในไม่มีผลอะไรก็วิ่งกันต่อไปถ้าว่ามีผลเช่นหนอน
อืมอืม
ล้ม พันอะไรอย่างเงี้ยครับก็รับประกันสิบห้ารอบผลได้เสียก็ยกเลิกกันไป
อืม อืม อ๋อก็ถือว่าเจ้ากันไป
ครับ
เจ้ากันไปในช่วงสิบห้ารอบ
ครับ
อืมแต่ถ้าเริ่มทุกรอบที่สิบหกก็ก็เริ่มเป็นการแข่งขันแล้วตอนนี้
รอบที่สิบหก รอบ ครับ
เป็นการตัดสินว่าใครแพ้
เขาเรียกว่าได้เสียแล้ว
ได้เสียแล้วถ้าถ้าชุดวัวในมีปัญหาก็ทีมงานวัวนอกไอ้วัวรองแพ้
ครับ
อื
ครับคือรับประกันสิบห้ารอบ
ม อืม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 
จาก การประชุมที่ประชุมที่ประชุมกันมา
อืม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 
ครับสมาคมกีฬาโบราณนี่แหละ
งั้นงั้นงั้นวัว อย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือรับประกันสิบห้ารอบมันก็ ก็ต้อง ทีมงานวัวรอง
ครับ
กับทีมงาน วัวผู้จัดที่เตรียมวัวในมาเนี่ย
วัวใน ครับ
ถ้าสมมติว่าถ้าเกิดรอบที่สิบหกวัวใน วัวชุดชุดในมีปัญหาเนี่ยทางทาง ทีมงานวัวรอง ทำให้คือต้องคุยกันอะไรไหมหรือเพราะว่ามันมัน
ก็ก็ ก็ถ้าผันเนี่ยครับถ้านอนในกติกาเขาบอกว่าตั้งแต่บัวคานเนี่ยครับ
ครับครับ
ตั้งแต่บาสาม
ครับ
ถ้าบาหลองนอนเลยคือแพ้ครับ
อืม
ถ้าบาสามนอน นะครับ ชนรอบ บาสามบาสี่บาห้าบาหกบาเจ็ดจนตัวไหนนะครับ
อืม
นอนในกติกาว่าหนึ่งรอบนอนตรงจุดนี้วนไปหนึ่งรอบ
หนึ่งรอบอืม
คานแพ้ครับ เพราะว่าลดการทรมาน
อ๋อ
นะครับเพราะว่า
อืมให้
บางทีผลการแข่งขัน กันต้องการแพ้ชนะ ไม่ยอมเนี่ยปล่อยวัวลากรอบสองรอบสามรอบอย่างเงี้ยครับมันมัน
อืม อื ม ให้รอบเดียว
ให้รอบเดียว
ให้รอบเดียวให้โอกาสแก้ตัวรอบเดียว
ครับ ให้รอบภายในหนึ่งรอบ
อืมพันหนึ่งรอบ
ครับถ้าว่า
อืมอืม
นอนชนรอบก็คันในแพ้บาคานแพ้
อ๋อเอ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 อ
ครับ
อืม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 
ถ้าว่านอนยังไม่ชนรอบแล้วทำให้นอกปิ้น
ครับ
หรือนอกล้ม
ครับครับ
ยังไม่ชนรอบบานอกก็ แพ้ได้ครับ
อืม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 
ครับบาคานก็ชนะอย่างนี้ครับมันว่าด้วยกฎกติกาชัดเจนอยู่แล้วครับ
อืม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  นะครับนี่ก็คือ วัวลานนะครับตำแหน่งวัวลานอย่างที่บอกผู้ใหญ่เล่าให้ฟังก็ประมาณนี้